ใครไม่มีรหัส Blox Fruits เล่น แนะนำร้านนี่เลยร้าน บี เอ็ม เค Shop มีรหัสตึงๆ เยอะแยะมากมาย อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะ ลิงก์เว็บใต้คลิปนี้ <coughs> ก็ ทุกคนเห็นข้างหลังผมไหม มันคือผลปีศาจของใครวะ ของไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย เอาตรงๆนะ ผลข้างหลังผมเนี่ยเป็นผลที่ผมได้ทำการสุ่ม สอง ชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงดิ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงสิบ ชั่วโมงยี่สิบ ประมาณนี้นะ ก็ ก็ไม่นานนะ ผมสุ่มมาประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่ ไอ ดี นะ แต่รู้สึกว่ามันจะเกลือนิดหน่อยนะ ดูดิทุกคน เอ้ย อยากได้ไหม ถ้าอยากได้กดติดตามซะ สวีดัสสวัสดีทุกๆคน และในคลิปนี้พี่จะมา act นะครับ อืม ผมจะมา act นะ ก็คือ act นั่นแหละ เอาตรงๆนะในคลิปนี้ทุกคนก็ตามตามปกเลยนะ จะบอกก่อนแล้วนะคลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมสุ่มผลไว้นะ ผมแบบผมสุ่มรัวๆเลยอะเออ แล้วก็น่าจะลืมอัดคลิปด้วยนะครับ คอนเทนต์นี้อ่าว้าว กองนี้จะประมาณกี่ผลวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ กว่าผลนะครับ เยอะไหมล่ะคนดู ถ้าทุกคนอยากให้ผมสุ่มเยอะกว่านี้นะครับ ก็กดไลค์มาซะ เอาอย่างนี้ตามจำนวนไลค์ในคลิปนี้แล้วกัน ถ้าถึงร้อยไลค์ผมก็จะสุ่มผลร้อยผล ถ้าถึงพันไลค์ก็จะสุ่มถึงพันผลเลยนะครับ อืม กดให้ถึงนะ เออ จะสุ่มผลให้แบบเอาแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเงาเกมเลยอ่ะ เออ อันนี้ผมแค่สุ่มเล่นๆนะครับ พอดีช่วงนี้ผมเก็บผลปีศาจ ไม่รู้ว่าเก็บอะไรเยอะแยะนะ กูก็ต้องเสีย Robux ในการเติมเก็บผลคูณสองอีก ผมก็จะเก็บเข้า ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้ผมก็ อุ้ย โทร แบตโทรศัพท์จะหมดละ ไอสัตว์ ไอ ดี นี้ผมก็ on ในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเข้า เข้าสอง ไอ ดี ไม่เป็นในคอมนะ มีสองจอแต่เข้าสองใจไม่เป็น เฮ้ย ไม่ใช่สิ มีสองจอแต่เข้าสอง ไอ ดี ไม่เป็นนะครับเอาตรงตอนผมจะสุ่มเนี่ยผมก็รู้สึกหลอนๆอยู่นะว่ามันจะเด้งตอนไหน ถ้าเซิร์ฟเด้งก็คือจบเลยนะ เอาอย่างนี้ผมจะเก็บผลต่อหน้าคนดูเลย เราเลื่อนโทรศัพท์แป๊บ ในโทรศัพท์จะเล่นยากนิดหน่อยนะ เฮ้ยจะบอกเลยนะ ผมได้ผล T-Rex ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ได้ T-Rex มาหนึ่งนะครับ ผลหัวแล้วก็ Gravity อันหนึ่งนะ นอกนั้นก็ผลเกลือหมดเลย เฮ้ยผลประตูเนี่ยเออมีสามผลที่ตึงนะครับ ผลพระสี่ผลดิ เฮ้ยสี่ผลก็ถือว่าได้อยู่นะ สุ่มสี่สิบผลเลยไอสัตว์ถึงสี่สิบไหมอ่ะ ประมาณสามสิบกว่า ประมาณสามสิบเอ้ยสี่สิบดิเออผมเข้าตั้งสี่สิบกว่าไอเดีย ผมคือผมสุ่มจนจนเงาเกมอ่ะคนดู เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสุ่มสักร้อยผลนะ เอ้ยตามตามไลค์ละกัน ถ้าถึงร้อยไลค์ก็สุ่มร้อยผลนะ ไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันปรับอันนี้ลงหรือเปล่า ผมกาจะสุ่มแบบเอาผลมังกรผลเนี่ยผลผลเยติอ่ะแม่งแทบไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ กูจะรั่วเลยหนึ่งผลสำหรับผล T-Rex ผลยางยืดยางยืดผมน่าจะตันแล้วนะ งั้นยางยืดแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ทิ้งไว้ข้างหลัง กูก็ว่ากูเก็บรวดเร็วเลยดีกว่าวะ แม่งเสียเวลา อันนี้ก็ผลทรายใช่ไหมผลทรายผมน่าจะตันแล้วนะครับนี่ไงทำไมหน้าตาผลควันมันดูแบบกระจอกมากเลยวะผลบอมเหรอผลบอมผมก็ยังไม่ได้โอเค ผลนี้ได้แล้วโหผมตันแทบทุกผลนะคนดูควรซื้ออันนี้ใหม่ไหมอะควรซื้อเพิ่มไหมอะเก็บผลนะทุกคนว่าไงแต่ Robux ผมจะหมดแล้วว่า Robux ผมจะหมดแล้ว อุ้ยเก็บได้อยู่ผมมี game pass เก็บผลประมาณสิบเอ็ดผลนะครับไม่ค่อยได้เติมนะช่วงเนี้ยไม่มีเงินเติมนะเออไม่มีอะไรหรอกกูไม่มีเงินเติมนะโอ้การเป็นการทิ้งผลที่ช้ามากแล้วก็น่าเบื่อโคตรๆเชื่อไหมผมแบบผมสุ่มผลอ่ะตอนแรกผมสุ่มอยู่ตอนแรกผมสุ่มแล้วนะครับประมาณผมสุ่มตอนแรกผมผมเริ่มเอาเชี่ยกูไปกินสัตว์กูไปกินเหี้ยเลยเนี่ยโอ้โหเอาเหี้ยไปเก็บอีกโอ้โหมือกูเนาะตอนแรกผมเริ่มสุ่มตั้งแต่ทุ่มกว่านะครับแล้วก็ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปไงคุณดูตอนนั้นผมก็สุ่มได้ประมาณนี้แหละสุ่มได้ประมาณนี้ผมเก็บหมดนะครับ ส่วนที่ผลแบบตันๆผมก็น่าจะทิ้งนะครับคนดูหรือเราควร stream ฟาร์มผลดีวะ stream แบบสุ่มผลนะแล้วก็เออ stream แบบเนี่ยมีผลอะไรที่ที่เราตันแล้วเราก็แจกคนดูอะไรแบบเนี้ยดีเปล่าคนดูแบบนั้นน่าจะเล่นที่โลกสองโลกสามนี่แหละเออเวลตันถึงจะเข้าได้นะเชี่ยนี่ก็ผลที่กูแบบที่ผลผลที่กูตันใช่ไหมเนี่ยมันเยอะชิบหายเลยขนาดเนี้ยอันนี้ดึกแล้วนะครับคนดูจะตะโกนเสียงดังไม่แทบไม่ได้นะผลยางยืดผมมีแล้ว กันเราก็โยนดิเสียดายผลที่ผมสุ่มแล้วแบบมันมีแล้วอ่ะ เนี่ยโหแม่งกูต้องทิ้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยผมต้องทิ้งผลพวกนี้ผลพระผมยังไม่ครบโอเคผลดำครบแล้วผลน้ำแข็งล่ะน้ำแข็งก็ครบแล้วแต่เธอไม่ครบเราคำคมบาดจุยจัดเก็บผลไฟครบแล้วทำไมกูจะร้องไห้กับการทิ้งผลแบบนี้วะเฮ้ย เมื่อกี้กูทิ้งผลอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะเมื่อกี้ผมทิ้งผลอะไรอ่ะแป๊บนึงนะเมื่อกี้กูทิ้งผลลาวาโอเคมีครบแล้วเฮ้ยผมมีครบทุกผลเลยนี่หว่าสิบเอ็ดผลทุกผลเลยนะครับยกเว้นผลกา เอ่อผลแบบแดงๆก็น้อยนะผลบาเรียผมก็ยังไม่ครบ บาเรียก็สุ่มยากนะไม่ใช่ผลโหดอะไรเหี้ยอะไรเลย แต่แม่งสุ่มยากชิบหายผลการาเบตตี้นี่นะผลเงาผลเงาผมตันแล้วว่ะผมตันแทบทุกผลแล้วนะตอนนี้เราควรทำไงดีกูไม่มีเงินเติม game pass ไงประเด็นนะโหแม่งล้นแล้วทีนี้แม่งล้นละผลล้นเลยเนี่ยเอาสกูแบบทิ้งทีแม่งกระเด็นเข้าตัวตัวเองอ่ะเออเนี่ยโอ้สูงเกินนะมันสูงเกินเห็นไหมต้องขยับหลังมานิดหน่อยไม่งั้นมันจะกระเด็นเข้าตัวเองเฮ้ยมันตั้งสูงๆแบบนี้ได้เลยเหรอวะเนี่ยเพิ่งสังเกตโหทุกคนเยอะมากผมอยากแจกคนดูมากนะเอาอย่างนี้คอมเมนต์มาบอกนะครับผมจะใช้เวลาในการสุ่มผลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตอนเย็นตอนเด็กๆเลิกเรียนผมก็จะมาแจกเอาอย่างนี้แล้วกันเข้าใจไหมคนดูอันนี้เซิร์ฟวีนะไม่ต้องห่วงผมจะแจกทุกคนแน่นอนตอนนี้ก็ผลแต่ว่าผลพวกนี้ก็ทิ้งนะครับเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ตอนผมลงคลิปก็นั่นแหละเออแต่ไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันไหนน่าจะลงวันศุกร์มั้งวันเสาร์วันเสาร์เออวันศุกร์นั่นแหละเพราะว่าเป็นวันศุกร์ที่ทุกคนสามารถเล่นเกมได้เต็มที่นั่นเอง เอาอย่างนี้ กดไลค์มาแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบาย Sleep sleep see you tomorrow again แปลด้วยนะ เออ พูดแล้วแปลเองนะมึง <laughs> คนพูดไม่แปลให้เย็ดเค